อยากรู้ไหมพอหนูเดินไปตรงนู้นหนูเดินไปเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูวิว จะต้องตาม กล่องเรียกแขกอ๋อช่างแม่ง เฮ้ยนะ เห็นไหมเหมือนได้จาวูไหม เมื่อกี้เห็น <laughs> เมื่อกี้เห็นมีหมานอนอยู่ตรงนู้นเห็นไหม อืม เห็นไหม ตัวเดียวกันนะมีตัวเดียวทั้งตัวนี้มีตัวเดียว อืม มีตัวเดียว แต่คือเมื่อกี้เห็นนอนอยู่ไหม เห็นนอนไหมเมื่อกี้เห็นนอนตรงนู้นไหม เห็นไหม ก็คือกระดูกสันหลังเขาไม่มีนะกระดูกสันหลังเขาไม่มีคือเขาอยู่ตรงไหนเขาต้องนอน แต่คือเมื่อกี้เนี่ยแค่แค่กี่วิเห็นไหม ไม่ถึงสองนาทีก็มา มาแล้วก็นอนตรงนี้เห็นไหม อืม กระดิกหางด้วยว่าอยู่นี่นะอืม อืม คือเขาเป็นหมาที่ไม่มีกระดูกสันหลัง เข้าใจไหม เอาแล้ว ใช่เหรอวันจันทร์